สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ NAT นะครับ NAT เนี่ยย่อมาจาก Network Address Translation ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก NAT แต่อาจจะรู้จักการทำ forward port ก็ forward port เนี่ยก็มาจาก ปัญหาของ NAT เนี่ยแหละครับ ทีนี้ผมจะอธิบายเรื่องนี้อธิบายคร่าวๆง่ายๆนะครับ ไม่ได้เอาลงลึกอะไรมาก ก็คือจากรูป เราจะเห็นเราเตอร์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น2ฝั่งก็คือเป็นฝั่ง local network คือฝั่ง network ภายในบ้าน ส่วนนี้ก็เป็นฝั่ง network ที่ออกอินเทอร์เน็ต ตัว IP ตรงนี้ 138 นี้ก็ได้มาจาก ISP นะครับ TOT 3BB อะไรเงี้ยให้มา ทีนี้เราเนี่ยเขาเนี่ยให้ IP เรามาแค่ IP เดียว แต่เราเนี่ยมีเครื่องอยู่ต้อง3เครื่อง หรือบางคนก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงมี แท็บเล็ตเครื่องนึงเนี้ย ซึ่งคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรพวกเนี้ย การที่มันจะออกเน็ตได้เนี่ย มันจะต้องมี IP นี้ IPv4 เนี่ยปัจจุบันมันค่อนข้างจะเหลือน้อยหรือที่ก็หมดไปแล้ว เขาก็เลยคิดการทำ NAT ขึ้นมา การทำ NAT ก็อย่างที่บอก จะสังเกตว่า local network เนี่ย จะเป็น IP 10.0.0.0 นะครับ หรือไม่ก็เป็น 192.168.0.0 นะครับ คือ IP พวกเนี้ย มันไม่สามารถออกเน็ตได้ มันต้องผ่าน ตัวเราเตอร์ ซึ่งตัวเราเตอร์จะทำการ translate IP เนี้ยกลายเป็น IP จริงของเรา ทีนี้เรามาดูกันว่าเราเตอร์ทำการ translate ตัวนี้ยังไง นะครับ นี่มาดูขั้นตอนแรก เครื่องจุดหนึ่งเนี่ย ต้องการที่จะส่ง datagram request ไปหาตัว server destination ที่ 128.119.40.186 port 80 นะครับ ก็คือทำการ request ไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ทีนี้ตรงเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยวิ่งไปที่เราเตอร์ปุ๊บ มันก็จะมาที่ติด NAT ละ ก็คือตัว NAT เนี่ยจะมีการ translate จะมีตัวตารางในการ translate นะครับ ซึ่ง translate เนี่ยก็จะ translate จาก ตัวนี้ IP นี้ พอร์ตนี้ translate ไปเป็น IP ที่ IP ให้เรามาเป็นพอร์ต 5001 นะครับ ซึ่งสังเกตว่าตรง พอ ผ่านเราเตอร์ไปเนี่ยซอสจะเปลี่ยนละ จะเปลี่ยนเป็น IP ของ IP แต่ด้วยพอร์ต 5001 destination เหมือนเดิม ทีนี้พอเซิร์ฟเวอร์ส่งข้อมูลกลับมาก็จะส่งข้อมูลกลับมา IP เดิม พอร์ต 5001 พอเข้ามาที่เราเตอร์ปุ๊บ มันก็จะทำการ translate เหมือนเดิมก็คือเอา IP ของ IP เนี่ยพอร์ต 5001 เนี่ย translate กลับกลายเป็น 10.0.0.1 พอร์ต 3345 นะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปที่เครื่องที่ 1 ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องมีพอร์ตในการกำกับ ผมจะดูว่าพอร์ตเนี่ยจะเป็นตัวระบุว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องการจะส่งไปที่ไหน อย่างเช่นไปที่เครื่องไหน อย่างเช่นพอร์ต 5001 ตัวเครื่องหนึ่งเนี่ยต้องการส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเซิร์ฟเวอร์ส่งกลับมาเซิร์ฟเวอร์จะระบุ destination เป็น IP จริงใช่ไหมครับ ทีนี้ IP จริงที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเราไม่ระบุพอร์ตตัวข้างหลังไว้เนี่ย จะไม่รู้เลยว่า 5001 เนี่ย มันแปลงกลับไปอ่ะ พอแปลงกลับไปแล้วมันจะแปลงกลับไปเป็น IP อันไหนนะครับ เพราะว่าเราเทียบจากตารางเนี่ย IP มันเหมือนกัน ถ้าสมมติมัน 10.2 อย่างเงี้ย ถ้า IP เหมือนกัน มันจะเอาอะไรมาในการระบุในการแปลงอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมต้องมี IP ด้านหลัง เอ้ยจะเป็นทำไมต้องมีพอร์ตด้านหลัง เห็นไหมครับ ครับ ทีนี้ปัญหาของ NAT ก็คือว่าหลายคนเนี่ยเขาถกเถียงวิชาการเนี่ยเขาถกเถียงกันว่า ตัวเราเตอร์เนี่ยมันทำงานใน Network Layer มันมี3 Layer แต่ทำไมมันต้องมายุ่งกับพอร์ต ก็คือเป็นข้อเสียของ NAT นั่นเอง ก็คือตัวถ้าเรียนทางด้าน Network มาเนี่ย จะสังเกตได้ว่า ตัวไอ layer ชั้นที่ 3 เนี่ย Network Layer เนี่ย มันจะไม่เข้า มันจะยุ่งเฉพาะแค่ IP อย่างเดียว มันจะไม่เข้าไปยุ่งกับพอร์ต ซึ่งพอร์ตเนี่ยจะอยู่ในชั้นที่ 4 ก็คือจะเป็นตัวชั้นที่ 4 เนี่ยจะเป็นตัวจัดการทางด้านพอร์ต แต่ทีนี้พอเราทำ NAT เนี่ย IP อย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถแปลงได้ มันก็เลยต้องใช้พอร์ตเข้ามาช่วยนะครับ คือเป็นเหตุผลที่ว่า NAT เนี่ยมันถือว่าไม่ดีครับ แต่มันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหา ทีนี้ ถ้าเราสมมุติว่าเครื่องเราเนี่ย วิ่งไปหาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ปัญหาของ NAT ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเครื่องเราทำตัวเป็นเซิร์ฟเวอร์ แล้วให้ Client Connect เข้ามา จากรูปจะเห็นได้ว่าตัว Client เนี่ยต้องการ connect เข้ามาที่ IP 138 แต่ทีนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราตั้งไว้อยู่หลัง NAT แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี IP เป็น 10.0.0.1 จะเห็นได้ว่าเครื่อง Client เนี่ยรู้แค่ IP จริงก็คือ 138.176.29.7 มันก็ไม่สามารถเข้ามาที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เราก็เลยต้องทำการ forward port นั่นเอง ทีนี้การ forward port เนี่ยหลายคนคงจะรู้ดีแล้วก็คือระบุไว้ว่า IP 10.0.0.1 นะ พอร์ตที่ต้องใช้คือพอร์ตอะไร อย่างสมมุติเปิด rack ได้อย่างเอาอย่างง่ายๆเอาอย่างสมมติเราทำเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน อย่างเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันต้องใช้พอร์ต 80 เราก็ต้องทำการ forward port จาก IP 10.0.1 เนี่ย forward port ไปเป็นพอร์ต 80 นะครับ ทีนี้เมื่อตัว client connect เข้ามาที่ IP 138 เนี่ย พอร์ต 80 เนี่ย ตัวเราเตอร์ก็จะทำการไปเทียบในตารางว่าพอร์ต 80 เนี่ย มันต้องวิ่งเข้าไปที่ 10.0.0.1 นะ ประมาณนี้นะครับ คือ solution ในการแก้ปัญหาแรก ทีนี้เรามาดู solution ในการแก้ปัญหาอันที่ 2 คือหลายคนสงสัยว่าอย่างเราโหลดบิตเนี่ย เขาบอกว่าต้อง forward port forward port นะ แต่ทำไมบางทีเราไม่ได้ forward port แต่ทำไมเราถึงโหลดจากคนอื่นได้ อย่างเรื่อง BitTorrent นี่ต้องไปศึกษาหลักการทำงานของมันอีกทีนะครับ ก็คือควรจะไปศึกษาเพิ่มเติมครับ นี่เข้าเรื่องของเราต่อ solution ในการแก้ปัญหาข้อที่ 2 คือใช้ UPnP นะครับ โดยใช้โปรโตคอล IGD ซึ่ง IGD เนี่ย เป็นโปรโตคอลที่ทำมาแก้ปัญหาติด NAT นะครับ ก็คือมันจะ auto forward port ให้เราเองเลย ซึ่งมัน auto ได้ยังไง มันรู้เบอร์พอร์ตได้ยังไง ตรงเนี้ย ตัวแอปพลิเคชันจะเป็นตัวบอก จะเป็นตัวสั่งให้เราเตอร์เนี่ยทำการ forward port ตรงนี้นะ ประมาณนี้ครับ คือมัน auto ให้ อย่างโปรแกรม BitTorrent เนี่ยที่เราโหลดกันได้คือมัน auto ให้ โปรแกรม BitTorrent มัน auto forward port ให้เรา พอตัวเครื่องอื่นๆ คอมคนอื่นต้องการมาโหลดไฟล์จากเราเนี่ย เขาจะวิ่งเข้ามา แล้วก็เข้าผ่านตัวเราเตอร์แล้วก็ forward port ไปที่เครื่องเราประมาณนี้ครับ ซึ่งการทำอย่างนี้ได้เนี่ย ตัวเราเตอร์ต้องรองรับโปรโตคอล IGD ด้วย นะครับ แต่เราเตอร์ปัจจุบันเนี่ยก็รองรับไปหมดแล้ว จะเห็นว่าตามบ้านส่วนใหญ่โหลดบิตกันก็ไม่ต้อง forward port ก็โหลดได้นะครับ ทีนี้ ปัญหา solution ที่ 3 เนี่ย การแก้ปัญหาที่ 3 เนี่ยก็คือ ถ้าสมมุติว่า คนที่ใช้เราเตอร์รุ่นเก่าเนี่ย เขาไม่มี IGD เนี่ย และเขาทำการ forward port ไม่เป็นเนี่ย เขาจะ ใช้งานได้ยังไง ผู้ที่คิดการแก้ปัญหาที่ 3 นี้ก็คือตัวโปรแกรม Skype นะครับ Skype เนี่ย ทำการ คิดวิธีการที่ว่า เรา ไม่สามารถ forward คนใช้เนี่ยไม่สามารถ forward port ได้ forward port ไม่เป็น แล้วก็ตัวเราเตอร์เนี่ย ไม่มีโปรโตคอล IGD นะครับ ทีนี้ Skype เนี่ยก็เลยทำการ คิดวิธีก็คือมีตัว Skype Relay ขึ้นมา คือเครื่อง ที่อยู่หลัง NAT เนี่ย จะทำการ connect ไปที่ Skype Relay ก่อน จากนั้น ตัว Client เนี่ย ที่ต้องการวิ่งเข้ามาหาตัว 10.0.1 เนี่ย ก็ทำการ connect เข้าไปที่ Skype Relay เหมือนกัน และตัว Skype Relay เนี่ยทำการเชื่อมลิงก์เข้าด้วยกัน ก็จะทำให้ 2 เครื่องนี้คุยกันได้ นะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกก็คือมันจะต้องมีตัวเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเป็นคน คิด ตัวเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเนี่ย คิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราต้องมีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็ต้องลงทุนใช่ไหมครับ ลงทุนมากเพื่อที่จะใช้วางเซิร์ฟเวอร์แต่ละประเทศแต่ละภูมิประเทศ คนคิด Skype เนี่ยเขาก็เลย คิดว่า ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะต้องเป็นตัว Client นี่แหละ แต่เป็น Client ที่ ไม่ได้ใช้ NAT ก็คือเป็น Client ที่ใช้ IP จริง นะครับ ก็คือ Client ที่ไม่ได้อยู่หลัง NAT เนี่ย ก็จะกลายมาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คอยให้บริการตัว Client ที่อยู่ฝั่งหลัง NAT อีกทีนึงประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็จบเรื่อง NAT หลายคนคงจะเข้าใจเรื่อง NAT มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ